Oh boy.
วันนี้วันเกิดน้องพึกด้วยเนี่ย
ฮะ
วันนี้วันเกิดน้องพึกนะ
Va?
มันยังร้อนอยู่ภูมิภูมิยังกินไม่ได้หรอกไปเอากินน้ำต้องไปเทหาน้ำกินไปยาไป เพชรไม่สปูล่ะ เออเพิ่นนี่ เพชรเนียนเข้าห้องน้ำเวลาไปเยี่ยวนี่มักลืมกดชักโครกเลยค่ะต้องคอยเตือนตลอดเวลา มือล้างแต่ว่าชักโครกบ่กดนี่เหรอ เอาตั้งใจกินค่ะเหียนเอ้ย แบบนี้ไหมเพื่อนบ้านเขาไป กระดานเน่ไปโรงเรียนแล้วน่ะ เพื่อนบ้านแบบนั้นไม่ต้องมาอิงมาพิงมาซบ เวลาบอกให้นอนไม่นอน ดูการ์ตูนกัน รีบกิน
Jag sov.
อืม ไม่กระดานเน่โอกาสคูลแล้วน่ะ
Ja. Jag är inte trött. Den här är mycket varm. Bra smaka fem.
ก็ไปเอานมมาเติมสิ
Eller jag tar med. Ja, men jag tar med när jag kommer.
โอ้ย เออวันนี้แม่ต้องจ่ายค่าประกันบ้านนี่หว่า แม่ต้องจ่ายค่าประกันบ้าน อัน บ้านอาจังอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่เขาก็เฮ็ดประกันไว้ก็ดีค่ะอย่างแม่ปูนี่บ้านหลังนี้แม่ปูก็เฮ็ดประกันไว้ เขาสิจ่ายเป็นแบบว่า รายเดือนก็ได้หรือว่า ครึ่งปีหรือว่ารายปีก็ได้ค่ะแต่แม่ปูเลือกจ่ายครึ่งปี6 เดือนจ่ายทีหนึ่งอะค่ะ มันครบพอดีละ ไปบินมาละ
Va?
อันราคามันก็แล้วแต่ ประเภทของการประกันของเราประเภทคุ้มครองค่ะ เอ้าย้ายที่เหรอผู้ลางคน จะอยู่ใกล้แม่ ฮะ ทำมานั่งกันทำไมตรงนี้
Okej, mamma.
ไม่อยู่บ่อยู่ใกล้แม่นี่บ่ได้บ่
Mamma, vilken nyckel tillhör det här?
จักรยาน เอ้านั่งดีๆเอ้า
Vilken nyckel? Ja.
จะนั่งตรงไหน เอาบัดเธอคือปีนแม่ดีแท้อย่ามาปีนแม่เด้
Så varför har ju man en nyckel i en cykel?
ก็ต้องล็อกไว้ไงเดี๋ยวก็ โดนขโมยหายไงเออ
Och den ska stanna. Och den ska stanna så ingen kan ta cykeln.
เออ ว่าจังสันตัวนั่งเพชรสี่ก็บอกว่าเอ้า เวลาจอดไว้ก็สิบ่ได้มีคนมาลักตัวสิในคันล็อกไว้
Jag sa jättegott idag.
กดก็ตั้งใจกินไม่ต้องมาอิงแม่พูดหรอกบนรู้คนมาอิงแม่มึงดู เอามาอิงเขาทำไม ฮะ อย่าเคาะมันเสียงดัง เพชรตั้งใจกินลูก วิ ใครตดอเล็กซิสพูดดังๆสิพูดเบาไม่มีใครได้ยินนะ
Pappa, pruttar du?
เหมือนยอมรับ <laughs> เป็นไงลูกผู้ชายตัวจริงตดก็ต้องยอมรับ <laughs> เอ้ย
Pappa, dricker du O'boy? Dricker du mammas mjölk?
เอ็นผม
Vad säger jag? Dricker du?
Enom.
Nej, jag menar, dricker du saft?
เพชรกายบ้านเพชรอะเพชรแลซ่าหรือยังเพชรอาบหรือยัง
Dricker du
Ska jag läsa?
อ๋อ
hallon,
Eller vadå?
blåbär,
Vad är det för någonting?
apelsin,
นั่นนสตาร์ทได้ไหม
körsbär,
Läsläxa eller vadå?
kött?
ภูมิ det här veckan du har inte läxa va? ไม่มีการบ้านเหรอทีนี้ทำไมแม่ไม่เห็น
Nej, jag har ingen läxa för att jag hade elevens val och
อยู่นี่ เพชร
då valde jag svenska.
Vad är min?
เดี๋ยวแม่เก็บแม่ว่าแม่เก็บไว้ให้อยู่ ปั๊บขยับไปสิ
Är det här min läsläxa?
ไม่ใช่หรอก แม่เก็บไว้ที่ไหนสักที่ตรงนี้ที่มันตกลงไปไหมนะเพชรทำอะไรตกลงไปเยอะแยะเลยตรงนั้นอ่ะ
Det är ingen läsläxa. Bara tidningar.
Det är inte tid.
ไปกินให้มันจบไป ไปกินปั๊บไปกินเพชรไปกินให้มันจบ ไปกินให้มันจบ เออไปกินให้มันจบอ่ะ เอาตั้งใจภูมิ มันอุ่นแล้วล่ะลูกคงกินได้แล้วล่ะ
Jag vet!
อย่าเวียดอย่าเวียดอย่าก็กินสิ
Jag försöker ta någonting som jag inte tar, för jag kan inte ta mjölk och händer.
Då
พวกเพชรของเพชรนะเวลา fylla i två gånger มันต้องกินให้หมดนะ มัน kostar pengar นะลูกนะ
Okej, men jag gör det sen då.
อัน
Då börjar vi.
เริ่มต้นการวุ่นวายชายทะเลกันอีกมือนึงละค่ะ
Jag
อากาศนี่อากาศบ่ดีเลยค่ะ มื้อนี้อากาศลมแห้งข้างนอกแล้วก็
Nära.
อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาว
Hej!
นางเพชรสิกินอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วเดินทางสิ มา
Idag ska jag läsa om
มึงขีดตามีบ่ว่าท่านได้ไปล้างอ่ะ
räven Rune.
มาอ่านให้ฟังมาอ่านหนังสืออ่านหนังสือ อันนี้คือการบ้านเพชรซี่นะคะ ที่จะเป็น
Räven Rune.
ฟังแม่แม่เคยบอกไว้ว่ายังไง รอ อันก็คืออันการบ้านเนี่ยคือการอ่านค่ะ การบ้านมีอาทิตย์ละครั้ง การบ้านของเด็กน้อยของพี่ผู้มาที่นี่บ่มีคือแปลกวันนี้แม่ปูถามแล้วว่าบ่มีอยู่ซั่นเด้อ่านให้มันจบจบนี่ค่ะ มันจะเป็นแบบว่า เป็นชีตมาให้อ่านให้แม่ฝึก
Åh, såklart heter den ju Räven Rune.
โอ้แม่ขี้เกียจแปลให้อีกจังเลยลูก
Då börjar vi sagan. Räven Rune såg en dag ett träd med röda äpplen.
Mums, det ska jag.
Mums.
อันพอ läsa förut.
Det ska jag äta, så sa han.
อืม
Rune
ผู้ลางคน
provade att hoppa
เนี่ย
på han nådde inte.
ไหนดูสิ
På han nådde inte
อ๋อ
upp. Rune
เดี๋ยวเนี่ย
prövade.
เวลาอ่านเนี่ย เพชรต้องจบพึ่งเห็นไหม เห็นไหม Rune provade att hoppa. Sen stopp. Sen börjar igen. Han nådde inte upp. Stop. Det varje punkt så här du måste stopp. Och sen
Rune prövade att klättra upp.
mm.
Han ramlade ner
Mm.
innan han hade
Fått, ja.
fått
Tag
tag i ett
i ett
enda
andra.
äpple.
Ja.
Till slut sa Rune, det är säkert surt.
เตี้ยค่ะมื้อนี้เมื่อยตื่นขึ้นบ่อยากตื่นเลยอากาศนอนฟังเสียงอัน
All fall.
นอนฟังเสียงลมแห้งแต่เมื่อคืนนี่แหละค่ะนี่ยังลมยังแห้งอยู่เลย แม่ปูปั่นจักรยานเฮ็ดงานสิบืนไหวบุนี่สิ
Dagen
ดันจักรยานไหวบ่บุนี่ค่ะ
gick Rune. Så gick Rune.
เคี้ยวเบาๆสิลูก ฮะ
Så gick Rune hem.
อืม
Och snipp, snapp, snut så var saken slut.
อืม
Åh, nu ska jag färglägga bilderna. Vad har vi?
เฮ้ย
Jag måste ta den där.
ใครตด ใครตดอีกแล้ว ลูกผู้ชายตัวจริงอยู่นี่ค่ะตดก็ยอมรับว่าค่ะ
Nu ska jag
Mamma.
ดี
måla
Ja, det var jag som.
เอาพี่ภูมิเหรอ
räven
Ja,
Rune. Nu får ni se
เฮ้ย
det var.
bilder också.
เอ้า พี่ภูมิตดแล้วปั๊บไปยอมรับทำไมปั๊บ
Här står det räven
ไอ้ภูมิตดไอ้ปั๊บยอมรับว่าเจ้าของตดไปสิ
Rune. Vi läser så står det här. Sen bläddrar vi till en gång och här ligger.
มันสิเบามันสิหายใจเบาๆไม่ต้องรีบ เพชรเอ้ย เอาตั้งใจดีๆทำให้สะอาด เพิ่นกินละเพิ่นกินข้ามใหญ่ละหอนไอ้อ้วนเป็นลิงเลย ไม่เอามันเจ็บไม่ต้องไปเคาะหน้าอกตัวเองอย่างนั้น รอให้มันอุ่นให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยกิน
Wait!
ภูมิไอ้เพชร
Wait!
เฮ็ดให้มันแล้วไปเพชร พอเขามาหับละพอ
Jag kan ta det.
เนยดูทำให้มันเสร็จเพชร ทำให้มันเสร็จที่พวกเธอยังไม่เสร็จเลย
Tjena.
Nej.
Vad är det?
พอมาหับไปโรงเรียนเหรอ
Mamma packar gympa.
Jag också vet vad, jag glömde en grej.
เอาหอยิ้มไปอีดอกวะ
Ja.
Nej, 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 jag har inte jumpa.
Har du ingen gympa idag?
Nej.
Säkert?
Nej.
Ja, men det står så på schemat. Men det kanske har något annat.
Ja, så här, jag är elevens val så det blir ingenting.
Nej, ja, den här kan du ha då.
Här byxa här.
Nej, det här kan jag inte ha för okej,
Ja, men om det regnar idag. Men
också.
den där.
Regnar det?
Ja, medalj!
เพชรเสร็จหรือยัง
Skollagen!
Men det är inte en sån medalj som
เพชรเสร็จหรือยังล้างหน้าหรือยัง
är guld. De som
Har du tvättat ansiktet หรือยัง
kom in mest
Va?
fick guld. Men de fick
มานี่สิเราเอาหวีไปเอาหวีในห้องนอนมาแล้วก็มาหวี
en
ผม
sån här.
Jaha. Ja, ja, men då är det elevens val då. Ta på dig jackan.
ไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนภูมิไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย
Mm.
มานี่เพชรล้างหน้าแล้วใช่ไหม แล้วยักก้าดูไม่เอามาจากไหนยักก้าน่ะอยู่ไหน ดินยักก้า ว่าเรียดอกมาหอพรอบแบบย่องหออิงยักก้าเดเน่
Ner tar honom jacka.
ฮะ
Då tar han frysa naken. Han har ju sjuk ju.
แม่ไม่มียาก้าให้แล้วนะเพชรนะ กี่ตัวกี่ตัว มานี่ก่อน
Jag är pappa.
ไม่แล้วอยู่ยังไงปั๊บเพชรอยู่กับแม่ไม่ใช่เหรอแล้วจะไว้ที่อื่นมันจะยังไง ฮะ เหนื่อยแล้วนะ โอ้ย มันไม่มียาก้ามันก็ไม่มีมันจะใส่ตัวไหนล่ะทีนี้อ่ะ กี่ตัวกี่ตัวเพชรก็ไม่เอามา กี่ตัวกี่ตัวเพชรก็ เอาอย่าเล่นของที่ไม่ให้เล่นเนี่ยเพชรทำไมจะต้องไปเล่นฮะรองเท้าทำไมไม่ใส่แล้วรออะไรอยู่ ว่าจะไม่บ่นแล้วนะ ปั๊บก็ตั้งใจกินของตัวเองให้ดีๆเป็นไร เมื่อยท้องมันบ่ ไปเช็ดหน้าออก Det här, du måste ta också, det var dyrt นะ เข้าใจไหม มีป้าย เจ้าของกินของกินหมดแล้วไปต่อของเหลือไอ้เหียน เอ้ย ปั๊บตั้งใจกินดีๆ มานี่สิมานั่งนี่มา นะ นี่มาที่นี่ แสบร้ายของผู้อื่นน่ะ เอามาใกล้ๆแม่ลงไป เล่มของอายเหลือของอายเล่ม ขยับเข้าไปใกล้ๆสิลูก อันนี้ลองก้นก็ได้มันจะได้ไม่หกกัน เป็นการหางานให้แม่อีก โอ้ยอากาศนะคะคืออึมครึมแท้หนาวได้นี่ลมแห้งน้ำ อัน สิลำบากคักย่ำปั่นจักรยานไปค่ะ เพราะว่าลมมันแห้งมันสิต้านเราเนินมัน จักเนินแหละกว่าจะไปฮอดที่ทำงานแม่ปู สองเนิน <laughs> สองเนินสูง มันสิมันยังตั้งใจกินอยู่มันนอนกอดแม่ ตั้งใจกินอเล็กซิสกับมาม่า
Mamma.
อเล็กซิสมาม่าเอาแม่ของอเล็กซิสเฮ้ยฝรั่งแฮะไอ้ฝรั่ง แม่ของอเล็กซิส แม่ของปั๊บเหรอลูกแม่ของปั๊บเหรอปั๊บรักแม่ปั๊บไหม ปั๊บรักแม่ไหม รักแค่ไหน รักแค่ไหนรักเท่าไหน รักเท่าไหน รักเท่าไหน ฮะ โอเคนี่คือหยัง ขั้นเขียว นะ นะ เออเราจะเผชิญชะตากรรมอีกตอนเช้านี้ปั๊บเอ้ย ตั้งใจกินให้หมดนะแวลลิ่งน่ะได้กินให้แวลลิ่งให้หมดปะ เดี๋ยวปั๊บจะได้ไปโรงเรียนเหมือนกัน อ๋อพูดผิดขอโทษค่ะฟริงโง่แม่ว่าผิดมีการทักท้วง แม่ล่ำผิดลูกกระท้วง กุญแจรถเบนซ์ นิกเกน อ๋อนิกเกน
Den mamma.
อู้ต้นไม้ค่ะ
Denอะไร
ต้นไม้ไว้เอ็นยางแห้งเลย โอ้ยมาเปิดอะไรแม่เรามันเจ็บมันจิ้มอย่าจิ้มเยอะเดี๋ยวไขมันแม่จะไหล จิ้มหูดังเจ้าของอะนะ
Nej.
เออ
Ui,
พี่ๆไปละบ้านสงบ มืออัน แรงๆกับสิกลับมาป่วนกันอีกคือเก่าค่ะแรงๆค่ะ มาป่วนมาเฮกันครอบครัวอลเวง แรกนี่แม่ปูเซ็นยังให้เด็กน้อยกินยังคิดบ่ออกเลยค่ะ แล้วมาทำให้แม่เจ็บทำไมถ้าป้าทำอย่างนั้นแม่ก็เจ็บสิ
Ja.
อ๋อวางไว้อย่างนั้นเออ
Mina.
กินอันนี้ของตัวเองให้มันหมดก่อนแม่ให้กินเมื่อวานปั๊บก็กินไม่หมด เห็ดหน้าเห็ดตา เหี่ยนเลย
Mina.
ดู อย่าเอาไปเล่น อัน ขนมลูกเต๋าขนมลูกเต๋าสมัยตะกี้บ้านเฮาไหมคะ อันถ้าบ้านเฮาตะกี้ก็ก้อนละบาทสมัยแม่ปูเป็นเด็กน้อยก้อนละบาทมันสิมักขายมันสิมักมีคู่ ขนมแต่ตะกี้ขนมนี่มันก็บ่แพงเนาะค่ะเนาะ อันแต่ละอันแต่ละอันนี่ก็ชิ้นละบาทขนมโกก็แถมลูกโป่งขนมโปขนมโกแถมลูกโป่ง เออ อัน ขนมฝืดข้อนะขนมโกแต่แม่ปูก็มักกินแล้วก็ฝืดข้อกินข้ามเป้ากินบ่ได้ เป้ากินบ่ได้ อันขนมมัน ลูกเต๋า แล้วก็ขนมไข่ ขนมไข่ก้อนละบาท ขนมเค้กที่มันเป็นกล่องแล้วไม่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมน้อยๆชิ้นละบาทหรือชิ้นละ2 บาทก็ว่ากันไป แล้วก็พวกมะยมเชื่อม ปลาหวาน ซึ่งนะคะ ปลาหวาน2ไม้บาทใบ50 ตังค์สมัยแม่ปู่ อัน ตั้งแต่อัน ก๋วยจั๊บข้าวต้มถุงละบาท2 บาท ของหวานก็ถุงละ2 บาทจ้ะ ก็ผ่านมานานแล้วเนาะค่ะเนาะ30 กว่าปีสมัยแม่ปู่เป็นเด็กน้อยก็ ไปโรงเรียนก็ซื้อใส่ถุงไปยามนั้นก็กัดก้นถุงกินแต่หวานเย็นจังซั่นนะ
Mamma, mina. Min här.
ไปลูกไปล้างหน้าแปรงฟันดีกว่าปุ๊บปั๊บเนาะ ค่อยเจอกันคลิปใหม่นะคะ